สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งทาง UpFuture Channel ครับ สำหรับข่าวของเราในวันนี้นะครับ จะเป็นข่าวของรถไฟฟ้าสายสีแดง ได้เปิดให้บริการเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ โดยปลายปีนี้จะมีการประมูลส่วนต่อขยายอีก 4 เส้นทาง รายละเอียดของข่าวติดตามได้ทาง UpFuture Channel ได้เลยครับ เมื่อวันที่ 2 สิงหาคมที่ผ่านมานะครับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีได้เป็นประธานในพิธีเปิดให้ประชาชนทดลองใช้บริการเดินรถโครงการระบบรถไฟชานเมืองสายสีแดงในระยะทางรวม 41 กิโลเมตรโดยช่วงบางซื่อรังสิตนะครับระยะทาง 26 กิโลเมตรและช่วงบางซื่อตลิ่งชันระยะทาง 15 กิโลเมตรผ่านระบบออนไลน์ที่ทำเนียบรัฐบาลโดยมีคณะรัฐมนตรีร่วมเป็นสักขีพยาน โดยนายศักดิ์สยามชิดชอบรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมนะครับพร้อมด้วยนายอาทิรัตน์รัตนเศรษฐ์และนายวีรศักดิ์หวังสุภกิจโกศลรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคมและผู้บริหารกระทรวงคมนาคมร่วมพิธีเปิดที่สถานีกลางบางซื่อ โดยในโอกาสนี้นายกรัฐมนตรีได้กดปุ่มเปิดบูธขบวนรถไฟสายสีแดงขบวนปฐมฤกษ์เส้นทางบางซื่อรังสิตและบางซื่อตลิ่งชันนะครับซึ่งออกจากสถานีกลางบางซื่ออีกด้วย นายศักดิ์สยามได้กล่าวว่ารถไฟฟ้าสายสีแดงจะเปิดให้ประชาชนใช้บริการโดยไม่เสียค่าใช้จ่ายถึงปลายเดือนพฤศจิกายนปี 2564 นี้หรือว่าระยะเวลาประมาณ 4 เดือนก่อนที่จะเปิดให้บริการแบบเชิงพาณิชย์ต่อไปโดยมีอัตราค่าโดยสารอยู่ที่ 12 ถึง 42 บาทซึ่งได้สั่งการให้พิจารณาจะทำตั๋วรายเดือนหรือตั๋วพิเศษสำหรับกลุ่มผู้สูงอายุผู้พิการนักเรียนและนักศึกษาอีกด้วย สำหรับรถไฟฟ้าสายนี้นะครับจะช่วยอำนวยความสะดวกในการเดินทางให้กับประชาชนจากชานเมืองสู่ใจกลางกรุงเทพมหานครช่วยแก้ปัญหาการจราจรติดขัดและยังเป็นการยกระดับคุณภาพชีวิตด้านการเดินทางให้กับประชาชนได้ใช้บริการแบบสะดวกรวดเร็วประหยัดและปลอดภัยอีกด้วย โดยในระยะแรกนะครับจะเปิดให้บริการเวลา 6 นาฬิกาถึง 20 นาฬิกาซึ่งการเดินทางจากบางซื่อรังสิตจะใช้ระยะเวลา 25 นาทีและช่วงบางซื่อตลิ่งชันจะใช้เวลาประมาณ 15 นาทีซึ่งจะช่วยลดระยะเวลาการเดินทางได้มากจากปกตินะครับซึ่งต้องใช้เวลาไม่ต่ำกว่า 1 ชั่วโมงเหลือแค่เพียง 30-45 นาที นายศักดิ์สยามยังได้กล่าวต่ออีกนะครับว่าในการเปิดให้ประชาชนได้ทดลองใช้บริการในครั้งนี้จะบริหารจัดการพื้นที่สถานีกลางบางซื่อเป็น2ส่วนก็คือ 1. ให้บริการรถไฟฟ้าสายสีแดงในบริเวณประตูที่ 1 และ 2. ให้บริการฉีดวัคซีนโควิด -19 แก่ประชาชนบริเวณประตูที่ 2 ถึง 4 ซึ่งจะดำเนินการแยกส่วนอย่างชัดเจน หลังจากนี้นะครับทางกระทรวงคมนาคมจะมีการเร่งผลักดันโครงการส่วนต่อขยายรถไฟฟ้าชานเมืองสายสีแดงอีก 4 เส้นทางได้แก่ 1. ช่วงรังสิตถึงมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ศูนย์รังสิตในระยะทาง 8.84 กิโลเมตร เส้นทางที่ 2 ช่วงตลิ่งชันศาลายาระยะทาง 4.8 กิโลเมตร 3. ช่วงตลิ่งชันศิริราชระยะทาง 4.3 กิโลเมตรและ 4. ช่วงบางซื่อหัวลำโพงและช่วงบางซื่อหัวหมากหรือ Missing Link นะครับในระยะทาง 25.9 กิโลเมตร นายศักดิ์สยามยังได้กล่าวต่ออีกว่าคาดว่าการรถไฟแห่งประเทศไทยจะมีการเปิดประมูลทั้ง 4 เส้นทางได้ในปลายปี 2564 หรือยังช้าไม่เกินต้นปี 2565 รวมถึงเตรียมจะเปิดประมูลในรูปแบบเอกชนร่วมลงทุนในกิจการของรัฐหรือว่า PPP นะครับเพื่อให้เอกชนเข้ามาบริหารการเดินรถติดตั้งอาณัติสัญญาและซ่อมบำรุงรถไฟสายสีแดงทั้งระบบด้วยโดยคาดว่าภายใน 3-5 ปีจะได้ตัวเอกชนที่จะเข้ามาบริหารการเดินรถสายสีแดงทั้งหมดแทนที่บริษัทรถไฟฟ้ารฟท.จำกัดที่จะเป็นผู้บริการเดินรถไฟฟ้าสายสีแดงในระหว่างนี้ไปก่อน ทางด้านนายนิรุตมณีพันธ์ผู้ว่าการรถไฟแห่งประเทศไทยได้กล่าวว่าถือเป็นขบวนปฐมฤกษ์ที่เปิดให้ประชาชนใช้บริการฟรีโดยชั่วโมงเร่งด่วนจะเดินรถทุก 15 นาทีและนอกชั่วโมงเร่งด่วนจะให้บริการทุกๆ 30 นาทีนะครับรวมวันละ 78 เที่ยวต่อเส้นทางซึ่งสามารถรับผู้โดยสารได้สูงสุด 1,710 คนต่อขบวนโดยในระยะนี้ต้องจำกัดจำนวนผู้โดยสารไม่เกิน 50% ของความจุสูงสุดแต่ละขบวนนะครับเพื่อรักษาระยะห่างและป้องกันการแพร่ระบาดของโควิด -19 ทั้งนี้นะครับผู้มาใช้บริการจะได้รับความสะดวกในการเดินทางซึ่งสามารถเชื่อมต่อกับระบบขนส่งสาธารณะระบบอื่นๆและสถานที่สำคัญต่างๆได้นะครับเช่นรถโดยสารประจำทางของคสมก.ที่สถานีกลางบางซื่อรถไฟฟ้า MRT สายสีน้ำเงินที่สถานีบางซื่อนะครับรถไฟฟ้า MRT สายสีม่วงที่สถานีบางซ่อน ทางเดินลอยฟ้าหรือสกายวอล์กกับท่าอากาศยานดอนเมืองที่สถานีดอนเมือง และในอนาคตนะครับจะเชื่อมต่อกับรถไฟฟ้าสายสีชมพูที่สถานีหลักสี่เชื่อมต่อกับรถไฟฟ้าสายสีน้ำตาลที่สถานีบางเขน รวมถึงมีสกายวอล์กเดินเชื่อมไปยังสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์อีกด้วย ทั้งนี้นะครับตามแผนแม่บท รถไฟฟ้าสายสีแดงจะเป็นรถไฟฟ้าชานเมืองเพื่อเชื่อมต่อกับเมืองรอบๆของกรุงเทพมหานครนะครับ โดยตามแผนแม่บทถ้ารถไฟฟ้าชานเมืองสายสีแดงสร้างเสร็จเรียบร้อยนะครับสายสีแดงเข้มจะมีแนวเส้นทางเหนือใต้เริ่มตั้งแต่สถานีบ้านภาชีจังหวัดพระนครศรีอยุธยาผ่านรังสิตสถานีกลางบางซื่อหัวลำโพงวงเวียนใหญ่มหาชัยแม่กลองแล้วก็สิ้นสุดที่สถานีปากท่อ สำหรับสายสีแดงอ่อนในอนาคตนะครับแนวเส้นทางตะวันออกถึงตะวันตกเริ่มตั้งแต่สถานีฉะเชิงเทราผ่านลาดกระบังพญาไทสถานีกลางบางซื่อตลิ่งชันศาลายาและจะไปสิ้นสุดที่สถานีนครปฐม สำหรับรถไฟฟ้าสายสีแดงนี้นะครับการรถไฟแห่งประเทศไทยเป็นผู้ลงทุนเองทั้งหมดโดยใช้เงินกู้จากไจก้านะครับหรือองค์การความร่วมมือระหว่างประเทศแห่งญี่ปุ่นในงบประมาณ 80,000 ล้านบาทจากวงเงินลงทุนทั้งสิ้น 97,000 ล้านบาทและบริหารการเดินรถเองโดยใช้บริษัทลูกก็คือบริษัทรถไฟฟ้ารฟท.ซึ่งเดินรถไฟฟ้า Airport Link อยู่ในปัจจุบันนะครับแต่จะมีการส่งมอบ Airport Link ให้กับกลุ่ม CP ที่เป็นผู้รับสัมปทานรถไฟความเร็วสูงเชื่อม3สนามบินในเดือนตุลาคมนี้ สำหรับโครงการนี้นะครับถูกยกให้เป็นมหากาพย์เพราะว่าใช้เวลานานถึง14 ปีมีการเพิ่มงบประมาณในส่วนเส้นทางของบางซื่อรังสิต5 ครั้งรวมเป็นเงิน 10,000 กว่าล้านบาททำให้งบลงทุนบานปลายนะครับทะลุ 100,000 ล้านบาทและต้องเลื่อนการเปิดให้บริการจากเดิมที่กำหนดไว้ในต้นปีนี้ด้วย ครับนั่นก็คือเรื่องราวทั้งหมดในวันนี้นะครับรายละเอียดของโครงการต่างๆเพื่อนๆสามารถติดตามได้ทาง UpFuture Channel ในตอนต่อๆไปได้เลยครับ